ก็สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการไขกุญแจของตัวตู้ Mini นะครับ วิธีการไขกุญแจของตัวตู้ Mini นะครับ เราจะมีกุญแจให้ 2 ดอกนะครับ 2 ดอกนี้เวลาที่เราจะไขนะครับ ด้านล่างนะครับ ให้เราเอาเขี้ยวตรงนี้นะครับ ขึ้นด้านบนแบบนี้นะครับ ส่วนด้านบนนะครับ ให้เอาเขี้ยวลงล่างแบบนี้ครับ แบบนี้ วิธีการไขนะครับ หมุนครับ ตึ๊ก หมุน อันนี้คือการล็อกตู้นะครับ พอหมุนครบหนึ่งรอบนะครับ ให้กุญแจกลับมาอยู่ที่เดิมแล้วเราดึงออก เราดึงออกนะครับ อันนี้ตู้ล็อกแล้ว วิธีการเปิดนะครับ ก็ง่ายๆเหมือนกันครับ เราใส่เข้าไปแบบเดิมเลยครับ เขี้ยวอยู่อย่างนี้นะครับ เราบิดเข้าหาตัว ให้เสียงดังแก๊บแบบนี้ กลับมาให้ครบหนึ่งรอบเหมือนเดิมนะครับ แล้วเราค่อยดึงกุญแจออก ด้านบนเหมือนกันครับ ปึ๊บ แบบนี้นะครับ แล้วก็ดึงกุญแจออก อันนี้คือการเปิดและปิด ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับ คือฝาด้านบน ฝาด้านบนนี้นะครับ เวลาที่เราจะเปิดเราจะมีกุญแจให้แบบนี้อีกดอกหนึ่ง ฝาด้านบนเวลาที่เราจะเปิด เราบิดแล้วเราก็ดึงขึ้น ช่องตรงนี้เอาไว้เติมเหรียญในกรณีที่ลูกค้าไม่อยากเปิดตู้ออกมาเพื่อเติมเหรียญครับผม เราก็เติมเหรียญจากทางด้านบนได้ วิธีการเปิดก็อย่างนี้ วิธีการปิดก็ ปิดลงไปครับ บิด ดึงออก อันนี้คือการปิดแล้วครับ ขอบคุณครับ